หอยนางรมตัวใหญ่ๆ อืม ผักกระถินจะดับอ่ะ
รอยยิ้มของเธอแค่
ปลาแต่แซ่บ
เดียว ทำฉันนั้นลืมเรื่องราวที่ผ่านเข้ามา ทำให้ได้รู้ว่า
ยำหอยนางรม โตตึกอุ้ย ร้านนี้บุคีทีหอมเจียวโคตรหลาย อืม ครับ เนื้อหวานๆ โรยผักกระถิน ตัวบักใหญ่ๆสดๆเลยหวานๆ ปกติใหญ่กว่านี้อีกเลย แต่ว่ามีบางมือตัวใหญ่ๆนะ นี่ถือว่าน้อยสุดแล้ว หอมเจียว ผักกระถิน ครับ อืม